นี่คือไฟฉายโฟโต้โอเล็กครับ วัสดุเป็นอลูมิเนียมอลลอยสามารถซูมได้ มีหลอดไฟมาให้ถึง 4 หลอด มีแสงสีฟ้า สี warm white สีแดง และสีส้ม จะเปิดปิดเพิ่มแสงลดแสงหรือเปลี่ยนสีไฟก็ทำง่ายๆด้วยปุ่มเดียว เอาไว้ย้อมสีฉากหลัง ฉายไฟขึ้นผนังก็สว่างทั้งห้องแล้วครับ เอาไว้ทำบรรยากาศแสงจากหน้าต่างยามบ่ายก็ได้มีแผ่นเพจมาให้เปลี่ยนถึง
เขา
20 แบบเลยนะครับ ใส่ข้อต่อซิลิโคนก่อน จากนั้นก็ใส่แผ่นเพจเข้าไปนะครับ เอาไว้สร้างบรรยากาศได้หลายรูปแบบตามที่เราต้องการได้เลยครับ ตัวข้อต่อซิลิโคนสามารถพับเก็บได้ง่าย อุปกรณ์เสริมยังไม่หมดนะครับเขายังมี softbox มาให้ด้วย ถ้าแสงส่องตัวแบบโดยตรงมันจะจ้าเกินไปนะครับ เราใส่ softbox แสงก็จะนุ่มนวลขึ้นครับ แนะนำสั่งเป็นเซตที่มีขาตั้งมาด้วยนะครับ ขาตั้งวัสดุดีมาก ขาตั้งเป็นแบบหัวบอลนะครับ กดปุ่มตรงนี้ก็สามารถขยับหัวบอลได้ พอปล่อยมือมันก็จะล็อกครับ ไฟฉายจะมีรูไว้เสียบขาตั้งมาให้ถึง 3 รูนะครับ มีด้านข้าง 2 รู แล้วก็ส่วนท้ายอีก 1 รูครับ ไฟฉายมาในกล่องพรีเมียม มีทั้งสายชาร์จ USB แบบ Type C ครอบยางซิลิโคน softbox และเพจฟิลเตอร์ มีรูชาร์จ USB Type C ตรงนี้ แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ถึง 8,400 มิลลิแอมใช้งานได้ 4 ชั่วโมง อุปกรณ์ที่ให้มายังไม่หมดนะครับ เขายังมีคู่มือการใช้งาน และกระเป๋าเก็บอุปกรณ์มาให้ด้วย พกพาไปใช้งานนอกสถานที่ก็ทำได้ง่าย เก็บทุกอย่างยัดลงกระเป๋าได้เลย ใครที่กำลังมองหาไฟไว้ถ่ายงานราคาประหยัด ผมแนะนำให้จัดตัวนี้ไปเลยครับ